再是吧？再明天再说，下次再说เอาไว้ใช้แบบผลัดไปก่อนครับ หรือค่อย ไม่ใช่เสียงค่อยนะความหมายคือแบบค่อยว่ากันนะค่อยอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างพร้อมแล้วค่อยอะไรบางอย่าง รูปแบบนี้ครับ ทุกคน EP นี้ครับชวนดูตัว再กับเรื่องของคำพูดภาษาจีนครับ อันนี้ใน EP ก่อนเรามีพูดถึงไปแล้วนะ แต่再ใน EP ก่อนอันนั้นครับจะเป็นเรื่องของแบบว่าทำอะไรบางอย่างซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้再ตัวเดียวกันจะเป็นเรื่องของการที่ผลัดไปก่อนนะครับ หรือค่อยอะไรบางอย่างนะครับ ทีนี้เราไปดูโครงสร้างของเขากัน ว่ามันใช้ยังไง ผมคัดประโยคตัวอย่างมาให้ดูนะ ก่อนอื่นนะครับ ฝากพวกเรานะ กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราไว้ครับ คลิปหน้ามี EP ใหม่ๆ ตอนใหม่ๆมาเนี่ยจะได้ไม่พลาดกัน โอเค好我们现在哈开始对这个哈开始เริ่มไป ทุกคนดู อันแรกก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน โอเค วันนี้อาจจะมืดละดึกละ明天对明天哈明天再说是吧？明天พรุ่งนี้ครับ再ค่อยว่ากันแล้วตามด้วยคำนี้คือ说ที่แปลว่าพูด แต่พอเราดู คือพูดคือแปลตรงๆอ่ะคือพูดแหละ แต่บางทีภาษาไทยอาจจะมีแบบค่อยว่ากัน ใช่ไหมค่อยว่ากัน好明天再说พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน คือจะเอายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันรูปแบบนี้ก็ได้นะครับเอ้ย这个应该怎么办是吧ทำไงดีนะโอเคแต่มันดึกแล้วไงมันมืดแล้วใช่ไหมโอเค明天再说是吧明天再说พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน หรือพรุ่งนี้ค่อยมาคุย นะ ไปดูต่อนะครับเป็นการผลัดไปเหมือนกันแต่คราวนี้เมื่อกี้明天นะครับแน่นอนจริงๆมันมีคำพูดหลายอันที่มาแต่งได้นะเมื่อกี้อันเมื่อกี้คือ明天คราวนี้อาจจะเป็นคำนี้ก็ได้ครับ下次对好下对吧下次 OK 上次下次下次对次แปลว่าครั้งโอเค下โอเค下一个是吧下อันนี้อาจจะหมายถึงถัดไปใช่ไหมเพราะฉะนั้น下次คือครั้งถัดไปหรือภาษาไทยจะบอกว่าครั้งหน้า โอเคไหม好下次好下次再说โอเคครั้งหน้าค่อยว่ากันใช่ไหม说ที่แปลว่าพูดนะครับแต่จะหมายถึงแบบเหมือนภาษาไทยค่อยว่ากันแล้วกันจะเอาไงค่อยว่ากันเดี๋ยวคราวหน้าค่อยว่ากันครั้งนี้อาจจะไม่ทันหรือครั้งนี้อาจจะลืมเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยว่ากัน对下次再说对吧โอเค好下次再说แบบนี้เพราะระวังนะมีทริคนิดนึงการออกเสียงนะครับตัว下นะครับหลายคนจะติดกับแบบเหมือนคำว่าขอบคุณขอบคุณคือ谢是吧谢谢谢谢แต่นี่คือ下อ่า xia ใช่ไหมถ้าพินอิน a ก็ออกเสียงเป็น a 对吧下啊下次再说แบบเนี้ยคือครั้งหน้าค่อยว่ากันคราวหน้าค่อยว่ากันนะครับซึ่งถ้าแบบเนี้ยเราพอจะจับโครงสร้างมันได้แล้วไหมโอเค พรุ่งนี้ใช่ไหมครั้งหน้าค่อยว่ากันแล้วก็ใส่ไปพรุ่งนี้หรือครั้งหน้าโอเค明天再说下次再说是吧โอเคอ่ะเท่านี้เอง ไปดูต่อนะครับ คล้ายๆกันโครงสร้างนี้เพราะเราดูแต่อันเนี้ยตัวแน่นะครับเราใช้ผมใช้ตัวนี้改天ใช่ปะ改改บางคนบอกแปลว่าแก้หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแต่พอเราดู改天ใช่ปะ改天再约改天再约แต่พอเราดูอันนี้ก่อน ภาษาไทยเขาบอกว่า วันหลังค่อยนัด ดูนะวันหลังค่อยนัดเพราะเราดูก่อนคือ再อันเนี้ยค่อยแบบผลัดไปก่อนอยู่แล้ว改天ใช่ปะ改天เพราะเราดู改天ตัวเนี้ยถ้าแปลตรงๆคือวันหลัง เขา เอาคือเหมือนเอาไว้วันหลังอ่ะความหมายคือแบบวันหลังอ่ะนะครับวันหลังใช่ไหมโอเคหรือเอาไว้มีเวลาเอาไว้มีจังหวะเอาไว้มีโอกาสเนี่ยค่อยอะไรบางอย่างจำดีๆนะ改天ใช่ป่ะอันนี้อาจจะหมายถึงแบบเป็นการพูดนะครับลักษณะเพื่อที่จะบอกว่าเอาไว้ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสครั้งหน้าถ้ามีเวลาอะไรเงี้ยลักษณะบริบทเนี้ยนะครับ改天对吧改天再约对吧改天再约ทีนี้ดูข้างหลัง约ตัวหลังจะหมายถึงนัดความหมายคือนัดหมายกันนะครับ改天再约ไว้วันหลังค่อยนัดกัน นะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะไปโผล่อยู่ในบริบทช่วงประมาณแบบ จะบอกลากันก็ได้นะหมายถึงแบบว่าคนสองคนจะลาจากกันใช่ไหมโอเค好我们改天再约ใช่ไหมโอเคคือแบบปกติไม่ได้เจอกันประจำแต่ว่าแบบอันนี้กำลังจะบอกลากันใช่ไหมโอเค好我们改天再约เดี๋ยวไว้นัดกัน เหมือนภาษาไทยอ่ะเดี๋ยวไว้เอาไว้นัดกันซึ่งไว้ในที่นี้คือหมายถึงไว้มีโอกาสหรือไม่ไว้มีจังหวะ对吧好改天再约นะครับผมจะพยายามอธิบายนะเพราะว่าคือบางครั้งเนี่ยมันอยู่ที่นัยยะหรือบริบทของการใช้นั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นใช้ภาษาไทยอธิบายเพราะเราฟังความหมายหรือนัยยะของมันก่อนนะจะน่าจะโอเคที่สุดนะครับเพื่อที่จะไปใช้ได้อย่างถูกต้องเนาะ ไปดูต่อ พร้อมแล้วค่อยว่ากัน对吧准备好了再说อ่ะคำว่า准备ผมพูดถึงบ่อยนะ准备ใช่ปะแต่พอเราดูนะ คือมันต้องอะไรบางอย่าง再อะไรบางอย่างคืออะไรบางอย่างแล้วค่อยอะไรบางอย่างซึ่งอะไรบางอย่างข้างหน้าเนี่ยผมหมายถึงคำพูดที่บอกว่า准备好了ใช่ปะ准备แปลว่าเตรียม好ดีหรือเสร็จ好了คือเสร็จแล้วเตรียมเสร็จแล้วใช่ไหม准备好了เตรียมเสร็จแล้วหรือเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมถ้าแปลภาษาไทย好准备好了再说ใช่ปะ好准备好了再说คือพร้อมแล้วค่อยว่ากันคือหมายถึงแสดงว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมอันนี้พูดถึงเรื่องภาพกว้างๆนะครับการกระทำหรือการเตรียมงานอะไรบางอย่างใช่ไหมหรือเตรียมตัวทำอะไรบางอย่างเดี๋ยวพร้อมแล้วค่อยว่ากันใช่ปะ准备好了再说现在不行哈现在不行ตอนนี้ไม่โอเคไม่ได้准备好了再说เดี๋ยวพร้อมแล้วค่อยมาว่ากันโอเคเอ้าไปดูต่อคำพูดต่อมา พอดู รอเขามาเราค่อยว่ากัน คือแสดงว่าตอนนี้ต้องรอเขามาตัดสินใจ หรือเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ หรือรู้อะไรมากกว่าเราโอเค等是吧？等他来了再说。等คือรอ等他来了เดี๋ยวรอเขามาแล้ว อันนี้ตรงตัวมาก等他来了รอเขามาแล้ว再说ค่อยพูด说ผมพูดไปแล้วนะแปลว่าพูดแต่หมายถึงแบบค่อยว่ากัน คือจะเอาไงค่อยว่ากันเราใช้ตัว说ตรงนี้ได้นะครับโอเค好等他来了再说是吧？ โอเค好这个哈等คือรออยู่แล้วนะครับอันนี้แปลตรงตัวมากรอเขามาแล้ว等他来了再说ค่อยว่ากันใช่ไหมโอเคอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับโอเคอ้าวไปดูต่อ ข้างล่างนะครับเหมือนกันใช้ตัว等等ที่แปลว่ารอเหมือนกันโอเค รอฉันมีตังค์แล้วค่อยซื้อโอเคแหมอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับเดี๋ยวรอฉันมีตังค์ก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับอย่าเพิ่งแบบเร่งขายบางคนแบบเฮ้ยทำไมไม่ซื้อสักทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค好ไป等我有钱了再买โอเค等我有钱了再买是吧โอเคพอดู ตัวหน้านะครับถ้าใครพอจะทราบเรื่องการเปลี่ยนเสียงเสียง3ชนกัน แต่ผมจับเอา等กับ我พูดติดกันเพราะฉะนั้นเสียง3ของ等กับ我ก็ให้เปลี่ยนตัวหน้าเปลี่ยนตัว等นะครับเป็น等我是吧等哎等等我有钱了再买是吧等我有钱了再买等我有钱了再买คือผมเอาตัวเนี้ย等กับ我ไปพูดติดกัน แต่บางคนบอกเฮ้ยเอาพูดติดกันหมดแล้วได้ไหม等我有是吧等我有แบบเนี้ยถ้าเปลี่ยนอย่างนี้ได้ไหม等我有ก็ได้ครับคือมันอยู่ที่เหมือนการเว้นวรรค step เว้นวรรคจังหวะในการพูดแหละนิดนึงเท่านั้นเองนะครับโอเคเช่นสมมติ等我ใช่ไหม等我有ไปเปลี่ยนตัว我ก็ได้ถ้าพูดติดยาวกันหมด等我有钱了再买เปลี่ยนเป็น我โอเค等我有钱了再买也可以啊是吧โอเคแบบนี้ก็ได้ นะครับโอเคเนาะซึ่งตัวนี้有钱มีตังมีเงินนั่นเองโอเค有钱了 แต่พอเราดูนะอันนี้นะครับก่อนที่จะไปข้ามตรงนี้ไปเพราะเราตัวคำนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงของคำว่า有钱เพราะเรา有钱แปลว่ามีตังใช่ป่ะแปลว่ารวยได้นะ ภาษาไทยแปลว่ารวยได้รอฉันรวยเราค่อยซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับ有钱นะครับ有钱คือมีตัง เหมือนภาษาไทยเหมือนกัน有钱人是吧有钱人คนมีเงินหรือคนมีตังก็คือคนรวยได้เหมือนกันนะครับภาษาจีนก็สื่อได้เหมือนกันเลยนะครับบอกแล้วภาษาจีนไทย ภาษาจีนกับภาษาไทยหลายๆจุดมันใกล้กันมากนะครับโอเคใช่ไหมโอเค有钱是吧有钱人ก็คือ有钱了ก็คือบางทีบอก现在他有钱了ตอนนี้เขารวยแล้วตอนนี้เขามีตังค์แล้วแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคเนาะอ้าวขอประโยคนี้อีกที等我有钱了再买โอเคอ้าวไปผ่าน อันต่อมานะครับอันนี้คิดได้แล้วค่อยบอกฉันโอเคคิดได้แล้วก่อนโอเคพอเราดู โครงสร้างเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ在ใช่ไหมโอเคแต่คราวนี้ดูตัวหน้า想好了对吧想好了นะครับโอเค想แปลว่าคิด好了ดีแล้วหรือเสร็จแล้วคิดได้แล้วคิดดีแล้วก็หมายคือก็คือคิดได้แล้วอ่ะคิดตกแล้วอ่ะโอเคคิดตกแบบโอเคหาทางออกได้แล้วตัดสินใจได้แล้ว想好了再告诉我是吧这个啊告诉告诉บอก想好了再告诉我เดี๋ยวคิดได้แล้วค่อยบอกฉันนะครับโอเค จริงๆนอกจากคำว่า告诉มีคำนึงด้วยนะเช่นสมมติอย่างเช่นคำว่า通知ไอ้通知是吧通知通知หมายถึงแจ้งไม่ใช่แจ้งความแจ้งตำรวจไม่ใช่หมายถึงแบบเดี๋ยวแจ้งฉันมาอาจจะแจ้งทางไลน์โทรมาแจ้งนะครับแจ้งข่าวคราวอะไรเงี้ยนะครับ通知也可以是吧โอเค想好了再通知我นะครับถ้าเรื่องที่มันดูเป็นทางการหน่อย นะครับใช้通知ได้นะครับโอเคเนาะนะครับ ไปดูต่อ อันนี้เป็นคำพูดปิดท้ายครับแล้วก็เป็นคำพูดที่ต่อกัน นะครับอันนี้แรงเหมือนกันเลยเนี่ย ภาษาไทยเขาบอกว่าดูแลตัวเองให้ดีก่อนครับ ดูแลตัวเองให้ดีก่อนในที่นี้สื่อถึงเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับค่อยไปดูแลคนอื่น โอเคเอานะอ่ะไป先管好自己是吧先管好自己เพราะเราดูโครงสร้าง先จะหมายถึงก่อนนะครับคือทำอะไรบางอย่างก่อน先แล้วตามด้วยสิ่งที่จะพูดหรือการกระทำนั้นๆ管好管ตัวนั้นหมายถึงการจัดการดูแลอาจจะหมายถึงเรื่องราวหรือเหตุการณ์หรือว่าปัญหาอะไรก็ตามแต่นะครับหรือคนก็ได้管ใช่ป่ะเป็นการแบบจัดการดูแล管好จัดการดูแลให้ดีหรือให้เสร็จก่อนนะครับ好管เสียงสาม好ก็เสียงสาม管เลยออกเสียงว่า管ใช่ป่ะ管好管好先管好自己ดูแลตัวเองให้ดีก่อนดูแลในที่นี้ความหมายคือดูแลเรื่องดูแลธุระดูแลปัญหาจัดการตัวเองให้ดีเสียก่อน再去管别人再คือค่อย นะครับโครงสร้างนี้เลย再去คือไป管ก็管ตัวเดียวกันจัดการใช่ไหมครับ别人คนอื่น再去管别人ค่อยไปดูไปวุ่นวายไปจัดการคนอื่น对好先管好自己再去管别人อีกทีนะ先管好自己再去管别人โอเคเซตคำพูดนะครับประมาณนี้ให้พวกเราลองเอาไปใช้พูดดูนะครับจะแต่งต่อเองก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมพยายามออกเสียงมาด้วยนะครับและถ้าเป็นประโยชน์นะเช่นเคยฝากพวกเรากดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้ามาว่ากันโอเค EP นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษาจีน我们再见好下次再见。
สำหรับพวกเราที่สนใจคอร์สเรียนภาษาจีนกลางกับพวกเรา CLICK7CLUB ครับเราแบ่งเนื้อหาเอาไว้ให้นะครับตามระดับเลยนะครับมีตั้งแต่ปูพื้นฐานนะครับแล้วก็ต่อยอด1ต่อยอด2ต่อยอด3สามารถเลือกระดับที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลยนะครับสามารถเลือกได้เลยแล้วถ้าสมมติว่าเรียนไปแล้วยากหรือง่ายเกินไปเนี่ยเรียนไป1วันนะครับสามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนระดับได้นะ มีเนื้อหาให้เขาดูได้เลยครับมีคลิปเรียนนะครับให้ดูได้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือนะครับพวกเราสามารถที่จะนัดเรียนสดนะครับแต่ต้องนัดล่วงหน้านะกับผมนะครับสามารถเข้ามาเรียนได้เลยแบบตัวต่อตัว1ครั้งนะครับ1คอร์สเนี่ยสามารถเข้าเรียนได้1ครั้งเลยนะครับและก็จะมีนัดเรียนสดเพิ่มแบบกลุ่มนะครับอันนี้สามารถที่จะเข้าเรียนตามตารางเรียนได้ส่วนถ้าสมมติต้องการที่จะเจอกันแบบตัวต่อตัวนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับอย่างน้อย1วันนะโอเคสามารถที่จะ เข้ามาเรียนที่ห้องเรียนสดกันเลยก็ได้นะครับแบบตัวต่อตัวกับผมนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เรียนออนไลน์ก็ได้บางคนแบบอยู่ไกลไงไม่สะดวกเดินทางใช่ไหม และนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะมีการบ้านนะครับจะมีการบ้านพิสูจน์ทดสอบความเข้าใจนะครับโอเคพิสูจน์เลยทดสอบแล้วกันทดสอบความเข้าใจนะครับดูว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่านะครับการบ้านก็คือเราสามารถพิมพ์ส่งนะครับเขียนถ่ายรูปส่งหรือนะครับสามารถที่จะส่งเสียงนะครับส่งเสียงเป็นการส่งการบ้านเข้ามาเพื่อทดสอบทักษะการพูดนะครับโอเคให้ผมฟังแล้วถ้าสมมติผิดหรือไม่โอเคตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะแก้ส่งกลับไปให้แบบตัวต่อตัวเช่นกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ย1ปีนะครับเรียนได้เลย1ปีนะครับโอเค ราคาเพียงแค่ 1,990 บาทแค่ 1,990 นะครับโอเคอันนี้นะเลือกได้เลยนะครับและพิเศษนะครับสำหรับใครที่สมัครเรียนจากคลิปนี้นะจะมีแถมฟรีให้อีกนะครับอีก30วันไปเลยเพราะฉะนั้นรวมเป็น1ปีกับอีก30วันในราคาเพียงแค่ 1,990 บาทและมีชีตเรียนนะครับส่งไปฟรีถึงบ้านกันไปเลยนะครับโอเคส่งชีตเรียนให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะครับบางคนบอกว่าโอ้อันนี้โอ้ยเดี๋ยวต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าไม่มีแล้วนะครับก็คือแค่นี้แหละแค่ 1,990 นะครับเลือกไปเลย1ระดับนะครับสามารถเรียนได้1ปีนะครับแต่นะครับเรามีทั้งหมด4ระดับใช่ไหมนะครับปูพื้นฐานต่อยอด1ต่อยอด2แล้วก็ต่อยอด3นะครับบางคนบอกโอ้ยแค่ระดับเดียวไม่จุใจขอเหมา4ระดับเลยได้ไหมตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยนะครับหรือบางคนบอกเรียนมานานแล้วอยากจะทวนปูพื้นฐานด้วยนะครับ4ระดับโปรโมชั่นพิเศษแค่ 3,990 บาทเรียนได้1ปี พอไหม1ปีต้อง4ระดับ1ปีไม่พอ1ปีครึ่งนะครับเอาไปเลยนะครับเพียงแค่ 3,990 บาทนะครับเรียนได้1ปีครึ่งนะครับและอย่าลืมนะสามารถที่จะนัดเรียนสดกับผมเพิ่มเติมกับผมได้นะครับหรือว่าจะเข้าเรียนสดตามตารางเรียนก็ได้นะครับจะมีแจ้งล่วงหน้าเนอะนะครับว่ามีแบบกลุ่มตอนไหนบ้างนะครับแบบเรียนเดี่ยวก็สามารถที่จะนัดเข้ามาได้เลยนะครับโอเคเนาะเอ้าแล้วก็ถ้าสนใจนะครับสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับแล้วบางคนเพราะเราถ้าสมมติใครที่อยากจะทราบข้อมีข้อสงสัยเพิ่มเติมใช่ไหมก็สามารถที่จะทักถามกับแอดมินได้เลยโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนโอเคพบกันครับ